เป็นวันที่ผมเลือกมาเพราะว่าเป็นวันเกิดของลูกสาวนะครับ
ตกใจตกใจ
เขาไม่ค่อยได้เจอคนนะส่วนมากเขาจะอยู่แต่ ในบ้าน
ครูจะร้องทำไม
วันนี้เป็นวันที่ผมแบบอยาก อยากให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ
ครูไม่ต้องร้อง
ผมเคยสัญญากับเขาว่าถ้าเขาครบหนึ่งขวบ ผมจะ บอกทุกคนนะครับว่าผม นะครับ ก็อยากฝากทุกคนนะครับ ช่วยเอ็นดูแล้วก็รักน้องนะครับเหมือนที่เอ็นดูผมนะครับน้องก็ชื่อน้องตั้งใจนะครับ ครับน้องตั้งใจ ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้ที่เสียสละเวลามานะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ คอย support พวกเรานะครับ support พวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอมานะครับ ก็ ให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนแล้วก็ อยู่กันอย่างนี้นานๆนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไปนะครับขอบคุณมากเลย
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะทำเอาคนตกอกตกใจค่ะเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาค่ะสำหรับข่าวการเลิกกันของทางด้านครูเต้ยอภิวัฒน์แล้วก็สาวขนมศศิกานต์ค่ะหลังจากที่สาวขนมค่ะคลอดลูกคนที่สองได้เพียงแค่สองเดือนเท่านั้นโดยทางด้านครูเต้ยและสาวขนมค่ะมีลูกด้วยกันสองคนก็คือน้องตั้งใจแล้วก็น้องเติมเต็มซึ่งในวันที่มีการออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์สาวขนมเนี่ยก็ยืนยันว่าสาเหตุการเลิกกันค่ะไม่มีเรื่องราวของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องของการปรับจูนเข้าหากันและสถานะเขาก็บอกว่าเหลือเพียงแค่พ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกแล้วการตัดสินใจค่ะเขาบอกว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าเป็นการตัดสินใจของทั้งคู่ร่วมกันค่ะและไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบคิดกันมานานแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนที่ออกมาประกาศเลิกกันในตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี เขาก็ลุ้นให้ทั้งคู่ให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมาคืนดีกันบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นภาวะหลังคลอดของคุณแม่ไหมที่ทำให้อารมณ์อ่อนไหวน้อยใจสามีเลยทำให้ทะเลาะกันงอนกันเลิกกันแล้วเดี๋ยวจะกลับมาคืนดีกันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าหมดสิทธิ์ return แล้วค่ะเพราะว่าทางด้านครูเต้ยอภิวัฒน์ค่ะได้ออกมาไลฟ์สดแล้วก็ยืดอกรับแมนๆว่าตอนนี้ค่ะกำลังตามจีบสาวคนใหม่อยู่นั่นก็คือสาวไอซ์ดาวติ๊กต็อกซึ่งบางช่วงบางตอนในไลฟ์สดเนี่ยครูเต้ยค่ะก็มีการพูดเลยว่า สรุปเลยว่าเนี่ยผมจีบไอซ์แต่ว่าตอนนี้เกมแล้วเขาไม่คุยด้วยแล้วเพราะเขาโดนทัวร์ลงหาว่าเป็นมือที่สามก็สงสารเขาเหมือนกันเพิ่งรู้จักน้องเขาเมื่อตอนต้นเดือนมกราคมจะเป็นมือที่สามได้ไงสำหรับผมเนี่ยทัวร์มาลงได้เลยนะแต่อย่าไปลงคนอื่นก็พอผมไม่อยากให้ใครรู้สึกแย่เพราะผมถ้าถามว่าเหงาไหมก็เหงานะเมียไม่มีมันก็เหงาก็ทักคนโน้นทักคนนี้เห็นคนสวยๆใน TikTok ก็อยากกดไลค์มันไม่ใช่คำว่า move on จะทำให้เราเศร้าหมองหรือเหงาหงอยเนี่ยก็ไม่ใช่ส่วนเรื่องที่จะกลับไปคบกับทางด้านสาวขนมค่ะครูเต้ยเนี่ยบอกว่าคงกลับไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเราทั้งคู่เดินทางกันมาไกลมากๆแต่เราทั้งคู่ก็ยังรักลูกเหมือนเดิมต่างคนต่างมีวิถีชีวิตที่มันลงตัวของแต่ละคนแล้วทุกคนอย่าบังคับให้ผมกับขนมต้องกลับมารักกันเราต่างคนต่างมีเส้นทางชีวิตที่มันเป็นของตัวเองแล้วแต่เราก็ยังโฟกัสลูกยังดูแลลูกด้วยกันแค่นั้นลูกก็อยู่ในใจของเราทั้งคู่เสมอตลอดไปและทั้งนี้ค่ะต้องบอกว่าหลังจากที่ทางด้านครูเต้ยเนี่ยออกมาไลฟ์สดแล้วพูดแบบนี้ค่ะครูเต้ยค่ะโดนทัวร์ลงอย่างหนักเลยค่ะหลังออกมายืดอกค่ะรับแมนๆเลยว่ากำลังตามจีบค่ะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าสาวขนมค่ะคอยอยู่เป็นกำลังใจให้ครูเต้ยเนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่แอบคบกันจนมีลูกให้สองคนเนี่ยคอยปกป้องมาตลอดแต่ว่าสุดท้ายก็มาเลิกตัวเองเป็นผู้ชายหาใหม่ได้แต่ว่ากลับกันเนี่ยผู้หญิงค่ะพอมีลูกแล้วจะไปหาผู้ชายคนใหม่ก็ยากซึ่งคนก็บอกว่าผิดหวังในตัวครูเต้ยมากๆและบางรายก็บอกว่าสงสารสาวขนมค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยที่แฟนคลับค่ะผิดหวังหรือขอเลิกติดตามครูเต้ยเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าชื่นชอบทั้งตัวครูเต้ยเองแล้วก็สาวขนมที่เวลาเขาอยู่ด้วยกันอยู่กันเป็นครอบครัวก็คือน่ารักค่ะจึงทำให้หลายคนอินแล้วก็เข้ามาทัวร์ลงครูเต้ยกันในครั้งนี้ค่ะ
ไม่ที่จริงผมว่าผมผมจะไม่ไม่ไม่มาไลฟ์แล้วให้คนถามเรื่องนี้ผมก็ว่าจะไม่ตอบนะแต่ว่าผมก็ ก็อดเว้าบ่ได้ เรื่องน้องไอ้เรื่อง คนคุยเรื่องหยัง ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่มี ความรู้สึกความรักเหมือนกันนั่นแหละทุกคนผมก็อยากคุยอยากหยังผู้สาวคือกันนั่นแหละ ใครคอยคุยคอยหยังเน่ สรุปครูจีบใช่ผมจีบน้องเขา
ความรู้สึก
ก็เกมแล้วตอนนี้เกมแล้ว
ความรู้สึกมนุษย์นะครับเนี่ยครับ
แมน
ครับ ความรู้สึกมนุษย์
ผมรู้สึกมนุษย์ มันก็มันก็เหงาเนาะ มันก็เหงาอ่ะ เมียกับโบมี่มันก็เหงามันก็อยากทักหาผู้นั้นผู้นี้คือกันหลายเห็นน้ำงามใน
แม่น
ติ๊กตรงติ๊กต็อกก็จะกดลงกดไลค์
ขนาดมีเมียแล้วเขายังเป็นใจได้
เอ้ย
เอาแล้วนั่นน่ะ
เออ
เขาเห็นเขาตาเขายังเป็นคนใจ
เออเมียจะด่าบ่
เอาแล้ว
ด้าเหรอ
เออคือกันว่ะ
ย้อนย้อนย้อนด้านี่แหละ
ยอดด้านี่แหละข่อยก็เลยกดคือเก่า เศร้าอยู่บ่
บ่ บ่มีสำเร็จ
move on ไปแท้ มันไม่ใช่คำว่า move on หรอกทุกคนมันก็มีคุยกันแหละจะให้เราเศร้าหมองเศร้าเหงาห้อยมันก็ไม่ใช่หรอก ส่วนลูกก็อยู่ในใจของพวกเราทั้งคู่เสมอ ตลอดไปตลอดชีวิต เหงาก็ซื้อเอาลูกแม่ซื้อเอามันไม่มันไม่สนุกแม่ มันต้องมันต้องคุยกันก่อน จริง แม่พูดอย่างนี้เขาคนก็รู้ว่าผมซื้อกิน โอ้โหเป็นประเด็นอีกแล้วโอ้โหแม่นะโอ้โหไม่น่าคอมเมนต์เป็นประเด็นเลยเนี่ยโอ้โหแม่ยุ้ยนะครับโอ้โห แล้วคนก็รู้ว่าซื้อกินอีกโอ้โห
นั่น ค่อยๆเว้าว่าหันลูกข่อยโทรมาแล้ว
อ๋อดีนะเมียจะโทรมาเลยเจลินสวัสดีครับ
จ้าจ๋า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อเต้ยเร็ว
นี่นะคนมีครอบครัว
จ้าพูด
สิบปี
ที่เป็นสิจ้าฉันสิตีข่อยกูลูกข่อยก็ได้
อ่าไม่ลูกแล้วน่าจะหยุด
พ่อเต้ยไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ผม ครูเปลี่ยนไปมาก
แม่
จริง
คุณทำอะไรคะ
ผมว่าผมเปลี่ยนไปเยอะเลยผมว่าผมจะเป็นเต้ยคนใหม่ จริง ผมจะเป็นเต้ยคนใหม่ผมจะเป็นเต้ยที่แบบเป็น เป็นแบบคุยแบบ ยี่สิบคนสามสิบคนอย่างนี้ได้อย่างนี้แบบนี้นะผมจะเป็นแบบนี้เลย ปวดหัว
โอ
จะได้ให้ตอบหรือยังตัวเนี้ย
้ย
โอ้ย
จะกันถามอยู่ยากเนาะ
มามาถามอยู่อยู่แล้วเกี่ยวกันนี่มะ
มาในกอดคอถามกันเนี่ย
ก็สิยังคงทุกอย่างแล้วเนาะโอ้ยเนาะ
อ่ะผมเก็บไปแล้ว ผมเก็บไปแล้ว
เขาเป็นคนสาธารณะเด้อ ใช่ครับคนสาธารณะเลยแต่ก็รู้บางอย่างที่เขาให้รู้เลยทุกคน เขาสาธารณะในเรื่องของเขาร้องเพลงสาธารณะในเรื่อง ผลงานเพลงดีกว่าเสียสาธารณะในเรื่องครอบครัวมือนี้คอยนอนน้ำกันมือนี้คอย
เออ
กินข้าวกันมือนี้คอยถือกันมือนี้คอยพิษกันแบบมันก็บ่ใช่เนาะ สารภาพหน่อยว่ารักนี้ ก็รักก็เป็นห่วงเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ไม่เคยคิดทำร้ายเขาหรอก พูดแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
มีแต่คนไทยแหละไปด่ามากันอืมทำมันละสุเจ้า
เพิ่นขายครีมกับไปอุดหนุนครีมน้ำเพิ่นแหน่ทั้งครีมทั้งลิปสติกนะ โฟกัสลูกใช่ใช่ครับโฟกัสลูกนั่นแหละ ทุกคนก็อย่าไปบังคับให้ผมกับ หมีไปแบบต้องมาฮักกันต้องจังสันจังสี่ทุกคนเลยเนาะ เรามีเส้นทางมีชีวิต ที่มันเป็นของตัวเองแล้ว แต่แค่เราโฟกัสลูกก็แค่นั้นแหละส่วนเขาขายของเขาทำงานทุกคนก็ฝากไป support เขาด้วยลิปสตงลิปสติกไปตัก ไปซื้อน้ำเขาแน่ support เขาแน่ เพื่อได้ค่านมลูก <coughs> นี้ยังใส่แหวนแต่งงานครูอยู่เลยหืม ใส่อยู่สายไปหาที่อพี่อบ้างไหมครับเคยเจอกันครับเคยเจอกัน
เนี่ยเราไป
เสียหน้าเหมือนครูเต้ยมากอืมใช่ไหมครับ ผมก็อยากให้ลูกหน้าเหมือนผมแหละ แต่ข้างหน้าเหมือนแม่เขาก็ได้หน้าตาดีกว่าอยู่ <laughs> ใช่หน้าหน้าเหมือนแม่เขาก็จะหน้าตาดีกว่าอยู่
แต่แต่ใจใจแต่ใจใจนะครับเบือนอายเบือนเปียเลย
เหมือนพ่อนิดนึงก็ได้
ทุกอนูเลย
<laughs> ใจคือ รีวิวเสียเต็มนะครับ ยังไม่มีอะไรให้รีวิวเลยครับเสียตัวเสีย
ปล่อยเพลงเสียหน่อย
รู้แต่ว่ารอรู้แต่ว่ารอธรรมดา
เสียเต็ม รู้แต่ว่าเรารอเสียเต็มยอมเรารู้แต่ว่าเราเกิดมาเรารอเลย ไม่ต้องหาหมอนะ
อืม
รอเลย แต่รีวิวยังไม่มีเพราะเขายังเล็กอยู่ยังไม่มีวีรกรรมนะครับ แล้วเรามองเกษตรแมนวายแมนที่เจ้าเห็นนั่นแหละพอกันกับน้องไออยู่นั่นแหละ
อืม
พอใจหรือยัง
อืม ไม่ต้องไปซ้อหาดอก
เอ้ยเคยพูดอยู่ดอกว่าพวกเจ้าเห็นนั่นแหละเพราะผมกับบ่ได้รีไปเนาะผมกับไปปกติ
จะได้วันที่
เกิดลาย
เช้า ป้าบ่เห็นเมน
ต่อต่อแต่งเรื่องแหงงานเข้าแมนแมนครับ
แต่งไปตัวทีตัวแดน
ไม่ห่วงมีหรอครับ ไม่ห่วงแล้วครับเขาก็มีชีวิตของเขาแล้ว ต่างคนต่างทำงานนั่นแหละต่างคนต่างทำงานเพื่อลูกนั่นแหละ support กันเหมือนเดิมนั่นแหละ น้องไอซ์คุยครับคุยครับแต่ว่าตอนนี้เขาไม่คุยแล้ว
นั่นล่ะเอาสุเจ้าล่ะ
นอนทุ่งเจ้าอ่ะละ เขาเลยมาคุยน้ำสับเห็นบ่ ไปหาว่าเขาเจ้าเป็นมือที่สามเหมือนกันทั้งสี่ โอ้โหเงือดลาย ไปเข้าทัวร์ลงเขาเจ้าว่าเป็นมือที่สามเขาเจ้าเลยมาคุยน้ำซ้ำ โอ้โหเบิดกัน
เธอไปกินฮอดขวนเขาบ่
ดีแล้วเพื่อนนะดีแล้วเพื่อนเข้ามาดิ
กินฮอดขวนเขาบ่
ก็เงียบอยู่เลยผมว่าก็เงียบอยู่เลย
จะไปทัวร์ลงตัวถีบตัวแดนแล้วนี่ตนเขาเจ้าเนี่ยทุกคนโอ้ผมเพิ่งรู้จักน้องเขาเมื่อต้นเดือนเอง เฮ้ยเป็นมือที่สามไม่ใส่
ไม่
จะทำหมันไหมคะ
ครูเต้ยเลิก
กลัวกลัวเจ็บอย่างเดียวแต่ว่าแต่ว่าเรื่องเอาลูกไม่เอาแล้วนะไม่เอากลับไปบ่ได้แล้วตี
ครูเต้ยเลิกคุย
โอ้
กลับได้
เรา เราเดินมาไกลกันแล้วเราเดินมาไกลกันแล้วทุกคน แต่เรายังรักลูกเหมือนเดิม จริงๆต่างคนต่างมี มี วิถีชีวิตที่มันที่มันที่มันลงตัวของแต่ละคนแล้วใช่เรียกว่ามีวิถีชีวิตที่มันลงตัวของแต่ละคนแล้ว
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews